สวัสดีครับผม วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์เด็กมทรกรุงเทพครับ เกี่ยวกับกีฬาครับผม ไปกันเลย ครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อลีครับ
เอ่อปกติพี่ลีชอบเล่นอะไรไหมครับ
เอ่อก็เล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ
แล้วฟุตบอลพี่เชียร์ทีมอะไรเหรอครับ
เชียร์ทีมบาร์เซโลนาครับ
อ๋อแล้วทีมบาร์เซโลนาพี่ชอบนักเตะคนไหนในทีมเหรอครับ
เอ่อนักเตะที่ผมชอบนะครับผมเป็นกองหน้าครับชื่อว่าลามินยาเมาครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออีฟค่ะ
เอออยากทราบว่าชอบอืมดูรายการกีฬาไหมคะ
ชอบค่ะ
ส่วนมากจะดูเป็นกีฬาอะไรคะ
เออดูฟุตบอลไทยค่ะ
ดูจาก ทางไหนคะ
ดูถ่ายทอดสดผ่านมือถือค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
เออเราอยากรู้ว่าพลอยเล่นกีฬาบ้างไหมคะ
เล่นค่ะ
แล้วปกติพลอยเล่นกีฬาอะไรคะ
เอ่อว่ายน้ำค่ะ
สัปดาห์หนึ่งเล่นประมาณกี่ครั้งคะ
สองถึงสามครั้งได้ค่ะ
เราอยากรู้ว่าถ้าเราให้พลอยเนี่ยแนะนำกีฬาหนึ่งชนิดให้เราเล่นพลอยจะแนะนำกีฬาอะไรคะ
ก็ ตีแบดดีกว่าค่ะ เพราะมันเล่นง่าย
ขอบคุณนะคะ
ชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อสาหร่ายค่ะ
อยากถามว่าถ้าเลือกกีฬาได้หนึ่งชนิดเพื่อเล่นไปตลอดชีวิตจะเล่นกีฬาอะไรคะ
แบดมินตันค่ะ
ทำไมเหรอคะ
เพราะว่าสนุกแล้วก็เป็นกีฬาที่เล่นง่ายค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำครับ
เอ่อพี่น้ำคิดว่ากีฬาที่ รับความนิยมมากที่สุดในโลกคือกีฬาอะไรคะ
อ่าน่าจะฟุตบอล
ใช่ค่ะ เป็นกีฬาฟุตบอลค่ะ แล้วพี่น้ำรู้ไหมคะว่าเอ่อ กีฬาโอลิมปิกนี่จัดปีละกี่ครั้ง
อ่าน่าจะสี่ปีครั้งมั้งครับ
ใช่ค่ะ เป็นสี่ปีครั้ง ถูกต้องค่ะ ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟิร์สครับ
เราอยากรู้ว่าเฟิร์สเล่นกีฬาไหมคะ แล้วถ้าเล่นเล่นเป็นกีฬาอะไรคะ
เล่นครับเล่นฟุตซอลครับ
ทำไมถึงเล่นฟุตซอลคะ
เอ่อสนุกครับแล้วก็ได้ใช้กำลังด้วยครับ
แล้วถ้าให้เลือกหนึ่งกีฬาที่เฟิร์สไม่เคยเล่นแล้วอยากลองเล่น คิดว่าเป็นกีฬาอะไรดีคะ
อยากลองตีกอล์ฟครับ
ทำไมถึงอยากตีกอล์ฟคะ
เอ่อเพราะว่า ใช้กำลังแขนครับแล้วก็เท่ไปเลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อก๊อตครับ
อ่าปกติก่อนเล่นกีฬาเหรอครับ
กีฬาที่ผมเล่นเหรอครับก็ ไม่มีครับแต่ถ้าเอาเป็นตอนเด็กๆผมจะเล่นประมาณว่ากีฬาวิ่งเปรี้ยวครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงได้วิ่งเปรี้ยวเหรอครับ
ก็ถ้าจะให้บอกตรงๆก็คือผมโดนอาจารย์เขาดึงไปครับเนื่องจากผมไม่พอแต่ผมก็เล่นมาตอนหลังผมก็เล่นเองครับสมัครใจตอนประถมประมาณนี้
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่าบนโลกของเราแบบว่ามีกีฬาการนอนหลับอย่างเงี้ยแข่งกันครับคิดว่า เอ่อคุณก๊อตจะชนะไหมครับ
โอ้ผมให้แบบที่หนึ่งเลย ผมแบบนอนได้อะเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
อ่าโอเคครับผมมากครับ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเค้กค่ะ
ถ้าให้คิดค้นกีฬาใหม่ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเองจะใช้เป็นกีฬาอะไรคะ
อ่า กีฬาไถมือถือค่ะ
ทำไมเหรอคะ
อ่า ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมันเข้ามาเยอะค่ะแล้วแบบเราก็เล่นโซเชียลตลอดเวลา
แล้วกีฬาเป็นเป็นประมาณไหนคะ
เหมือนแบบว่าเล่น TikTok เล่น Instagram พวก Facebook อะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คะชื่อนีค่ะ อยากถามว่าถ้าลงไปเล่นกีฬากับนั่งเชียร์อยากเลือกอะไร
นั่งเชียร์ค่ะ
ทำไมเหรอคะ
เพราะว่าสบายค่ะ เพราะไม่ชอบเล่นกีฬา เล่นกีฬาเหนื่อย นั่งเชียร์สบายดี
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
อาจารย์เอ็มชอบเล่นกีฬาไหมคะ
ชอบเล่นครับ
เอ่อปกติอาจารย์เอ็มเล่นกีฬาอะไรคะ
ก็เตะฟุตบอลบ้างครับ
อยู่กองหน้าหรือกองหลังคะเนี่ย
อยู่ทุกกองเลยครับ
โอเคค่ะ ถ้าสมมุติว่าให้อาจารย์เลือกหนึ่งกีฬาที่เล่นกับนักศึกษาสาขาวิชาการเงินนะคะ อาจารย์จะเลือกเล่นกีฬาอะไรคะ
อ่าก็เล่นฟุตบอลนี้แหละครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ